สวัสดีค่ะ Hi, my name's Rosie and this is and you're watching your favorite show,
สวัสดีค่ะ Nad News Beeps ถามก่อนเลยมีใครเป็นทาสแมวบ้าง
Newsfeed. <laughs> Me, me.
โอ้
I am definitely a slave to my cat, one hundred percent.
คือพูดง่ายๆคือครูโรซี่เป็นทาสแมวขนาดแท้เลย
ใช่ค่ะ แต่ในภาษาอังกฤษเราไม่ค่อยใช้คำว่า cat slave เรามักจะใช้ประโยคว่า I'm a slave to my cat แบบนี้ก็ธรรมชาติ
คือถ้า cat slave มันฟังดูแล้วมันตรงตัวเกินไปแต่
ตรงตัวใช่ค่ะ
a slave to my own cat มันจะสลวยสละสลวยกว่าเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยคำว่าแมวในภาษาอังกฤษมันใช้หลายคำด้วยกันเนาะแล้วแบบบางทีก็แบบเออใช้กับอะไรก็ยังไม่รู้เลย
ถูกต้อง อ่าทำได้เลยค่ะ
อ่ะอย่างลูกแมวอย่างเงี้ย
อ่า ถ้าเป็นแบบแมวน้อยก็จะเป็น kitten แต่ถ้าเป็นคำว่า kitty ใช้กับแมวทั่วไปไม่ต้องเป็นลูกแมว
ก็คือ kitty มันคล้ายๆกับ slang เนาะแต่ว่าใช้กับแมวทุกประเภทเลย
ใช่
แต่ถ้าเป็น kitten มันก็ specific ว่าเป็นลูกแมว
อ่าใช่เลย
อ่าแล้วถ้าเป็นแมวตัวผู้กับแมวตัวเมียล่ะ
โอ้โอเคเรามักจะใช้คำว่า tomcat ซึ่งคำว่า tomcat ก็เป็นตัวผู้ ถ้าเป็นตัวเมีย <laughs> เราจะใช้คำว่า molly แต่อยากจะบอกว่าคำว่า molly เราจะใช้กันไม่บ่อย
แต่มอลลี่มันก็เป็นชื่อคนได้เหมือนกันเนาะ
ใช่ ถูกต้องเหมือนคำ
คือเคยได้ยินคนชื่อมอลลี่นะ แต่ไม่คิดว่ามอลลี่จะหมายถึงแมวตัวเมีย
อืมก็เหมือนทอม ทอมก็เป็นชื่อของผู้ชาย
อ่าและอีกคำหนึ่งก็คือแมวจรจัดภาษาอังกฤษเราใช้คำว่าอะไรคะ
เราจะใช้คำว่า stray cat
แล้วถ้าเป็นแมวยั่วสวาทล่ะ
โอ้
ไม่รู้จะใช้คำว่าอะไร ยั่วไว้ก่อน แล้วก็ข่วนคนไว้ก่อน
Cat woman ก็ได้
อ่าแต่ Catwoman มันก็เป็นซูเปอร์ฮีโร่เหมือนกัน่เออที่เราจะเห็นบ่อยๆในพวกการ์ตูนภาพยนตร์มาเวลเนี่ยจะเคยเห็นกัน
ใช อืม ใช่
อ่าแต่ใครเป็นทาสแมวต้องติดตามข่าวนี้กันเลยค่ะ และข่าวที่เราจะเล่าในวันนี้ก็คือ Happy reunion for woman whose cat had been missing for a month คืนความสุขให้กับหญิงสาวเจ้าของแมวที่หายไปเป็นเดือนนั่นเองค่ะ คือคำว่า reunion ก็คือเหมือนกลับมาเจอกัน
ถูกต้องค่ะ So this is a lovely article and this is about how a cat went missing from Hat Yai district but then was found in Bangkok. The owner of the cat flew to Bangkok to collect it and the pair had a very happy reunion.
คือเป็นเรื่องราวของเจ้าแมวตัวนี้เนี่ยหายตัวไปดื้อๆเลยจากอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาแต่ไปเจอตัวที่ไหนรู้ไหมก็คือที่กรุงเทพมหานครนั่นเอง คือแบบ คิดดูจากหาดใหญ่ไปกรุงเทพเนี่ยคือแบบกี่กิโลเมตรก็ไม่รู้ สุดท้ายแล้วเจ้าของแมวต้องบินไปที่กรุงเทพเพื่อไปรับเจ้าแมวตัวนี้นะคะ แล้วก็ก็ได้กลับมาพบกันอย่างมีความสุขนั่นเอง
อืมซึ่งจากข่าวนี้มีหลายคำที่น่าสนใจ แต่เราจะเริ่มด้วยคำว่า feline. So the word feline just means cat แปลว่าแมว หรือจะแปลว่าเกี่ยวกับสัตว์ตระกูลแมว
ถ้าเกิดเป็นภาษาพูดเราจะไม่ค่อยใช้คำนี้ ก็จะใช้คำว่า
อืม
cat kitten อะไรพวกนี้แหละ แต่
อืม
feline มันจะแบบ คือเรียกว่าอะไรอะในภาษาเขียนภาษากลอนอะไรพวกเนี้ยจะใช้คำว่า
อืม
feline เนี่ยค่อนข้างบ่อย
Exactly. And actually the word feline we can use with any type of cat. So we can use it with a lion. We can use it with a tiger. These animals are all feline.
อ่าแม้กระทั่งเสือสิงโตก็เรียกว่า feline ได้เหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นสัตว์ตระกูลแมว
So the example sentence is a nice easy sentence. That is, the feline went missing from its home in Hat Yai district.
แมวตัวนี้ได้หายไปจากบ้านที่หาดใหญ่นั่นเอง คือถ้าไม่ใช่ feline ก็ใช้คำว่า the cat went missing from its home in หาดใหญ่ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ
Mm. Okay, so moving on to the next word, and that is the word Samaritan. ซึ่งเรามักจะใช้เป็นประโยคเต็มคือ a good Samaritan. So a good Samaritan is just like a good person who does a good deed. I will let you explain a little bit more.
คำว่า Good Samaritan เนี่ยคือที่มาของคำนี้มันมาจากคำสอนของพระเยซูในศาสนาคริสต์ค่ะ เรื่องชาวซามาเรียผู้ใจดีค่ะ ซึ่งในเรื่องดังกล่าวมีชาวแคว้นยูเดียคนหนึ่งถูกโจรปล้นและทำร้ายขณะเดินทางระหว่างเมืองก่อนที่จะถูกทิ้งไว้ข้างทางให้ตาย จนกระทั่งมีชาวแคว้นซามาเรียผ่านมาพบแล้วก็เข้าไปช่วยเหลือนะคะ
Mm.
ทั้งทั้งที่จริงแล้วเนี่ยทั้งแคว้นยูเดียกับซามาเรียเนี่ยคือเป็นศัตรูคู่แค้นกันมานาน เรื่องนี้จึงเป็นที่มาของคำว่า Good Samaritan ในความหมายที่ว่าพลเมืองดีที่เข้ามาช่วยเหลือผู้อื่นค่ะ และจริงๆแล้วคำว่า Samaritan เป็นชื่อขององค์กรด้วยนะคะ ที่เข้าไป
ใช่ค่ะ
ช่วยเหลือคนอย่างเช่น อย่างไม่กี่ปีนี้ก็มีโปรเจกต์ที่ช่วยเหลือคนที่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าด้วย
Mm. So the example sentence with the word Good Samaritan is, the cat was found by a good Samaritan in Bangkok.
ซึ่งแมวตัวนี้ถูกพบโดยพลเมืองดีในกรุงเทพนั่นเองค่ะ
แล้วต่อไปเรามีคำว่า wander คำว่า wander เป็นคำกริยาที่แปลว่าเดินเล่นหรือเดินเตร่ก็ได้
เหมือน like wander around ใช่ไหม
Exactly. If you wander around, that kind of feels like you don't go anywhere. But I guess if you just Wander, or we can say to go for a wander, just kind of means that you walk aimlessly. There's no aim.
Right. คือเหมือนกับว่าเดินโดยที่ไม่มีจุดมุ่งหมายว่าเราจะไปไหน คือเหมือนเดินเล่นนั่นแหละ
So the example sentence is, the cat was found wandering along an expressway.
คือแมวตัวนี้ถูกพบระหว่างที่มันเดินเตร่ตามทางด่วนค่ะ
อืมแล้วต่อไปเรามีคำว่า give up hope จริงๆแล้วคำว่า give up อาจจะแปลว่ายอมแพ้ แต่ว่าถ้าเราจะพูดว่า give up hope ก็จะแปลว่าสิ้นหวังกับบางสิ่งบางอย่าง
ใช่ คือเหมือนว่าเราเคยมีความหวังแหละ แต่อยู่ๆก็แบบสิ้นหวังละ
So the example sentence from the news was, the owner searched for her cat for two weeks and then gave up hope.
เจ้าของแมวเขาได้ออกตามหาเป็นเวลาสองสัปดาห์ แต่ก็หมดหวังนั่นเอง
Mm. Actually, I understand this feeling because my cat also went missing and I searched for my cat for nine days and then I found it.
อืม ครูโรซี่ก็เข้าใจความรู้สึกนี้เป็นอย่างดีเลย เพราะว่าแมวของครูโรซี่เคยหายไปถึง เก้า วัน แต่สุดท้ายก็เจอกันนะ
Mm.
แต่ความรู้สึกมันก็จะเหมือนว่าเหมือนลูกเราหายไปไหนอะเนาะ
ใช่
อืม
Yeah, and I think I would have given up hope after two weeks.
Exactly คือเราอาจจะรู้สึกหมดหวังหลังจากที่เราตามหานานถึง สอง สัปดาห์เลย
อืมใช่ก็นาน
และช่วงเวลาของเราสองคนหมดลงแล้วนะคะ แต่ News Beep ยังไม่จบเพราะว่ามาดามมดรออยู่แล้วนะคะ ในช่วง
มาดู
มาดูมาดาม
มาดาม เรียว
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชัน เข้าสู่ช่วงมาดูมาขาว
มาดูมาดำ
มาดาม ดามยาวๆสิคะ ก่อนอื่นต้องขอขอบเตียงทุกท่าน
ขอบคุณ
ที่ระกำเวลามาดูรายการของเรา
สละเวลา
และในวันนี้
พอพอพอได้แล้วครับ
อะ พอแล้วเหรอ โอเคค่ะพอก็ได้ แล้ววันนี้ดิฉันก็ถือว่าสำเร็จในการเล่นมุกแล้วนะคะ แต่ถ้าอยากจะสำเร็จแล้วก็ต้องลองไปอ่านหนังสือ หนึ่งร้อย เคล็ดลับที่คนสำเร็จทำค่ะสำหรับเคล็ดลับในวันนี้นะคะ หนังสือบอกว่า ชีวิตที่ประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง คือชีวิตที่แวดล้อมไปด้วยมิตรสหาย และประโยคนี้พูดเป็นภาษาอังกฤษว่า The real success life is the life of a person who is surrounded by friends. จริงมาก ๆ เลยนะคะ การที่มีเพื่อนที่ดีเนี่ยเราก็จะได้รับกำลังใจที่ดีทำให้เรามีกำลังใจในการที่จะทำอะไรสักอย่างให้ประสบความสำเร็จใช่ไหมคะ และประโยคนี้ที่อยากจะย้ำนะคะนั่นก็คือคำว่าถูกรายล้อมไปด้วย หรือว่าถูกแวดล้อมไปด้วย ในภาษาอังกฤษเราจะใช้ verb to be ตามด้วย surrounded by ค่ะ อีกหนึ่งคำคำว่ามิตรสหาย นอกจาก friends แล้วเรายังใช้คำว่า company ได้ด้วยนะคะ คำว่า company นอกจากแปลว่าบริษัทแล้วยังแปลว่ามิตรสหายได้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้หมดเวลาของ News Beeps แล้วพบกันได้ใหม่คราวหน้าสวัสดีค่ะ
ถ้าเกิดจะบอกว่าแมวไม่อยู่หนูร่าเริงภาษาอังกฤษเราใช้คำว่าอะไรอะ
เราจะใช้คำว่า when the cat is away, the mice will play.
เย้
Yay! <laughs>